สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บังแงทีเดบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้มีฟุตบอลมานำเสนอ ห้า คู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยคู่แรกนะครับ อิตาลีซีเรียอานะครับ วันนี้อตาลันตาจะเปิดบ้านพบกับโฟซิโนเน่ คู่นี้เริ่มเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ เรามาดู head to head นะครับ ห้านัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับ อตาลันตาชนะ สาม ครั้ง โฟซิชนะ หนึ่ง ครั้งและเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง ส่วนฟอร์ม หก นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอตาลันตานะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดก็บุกไปชนะเอซีมิลานได้ในฟุตบอลโคปาอิตาลี หนึ่งประตูต่อสอง ส่วนโฟซิโนเน่นะครับ ผลงาน หก นัดหลังสุดย่ำแย่นะครับ ชนะ หนึ่ง และแพ้ถึง ห้า นะครับ เป็นการแพ้ สี่ นัดติดด้วยนะครับ อันดับตารางคะแนนก่อนแข่งนะครับ อตาลันตาเจ้าบ้าน อยู่อันดับ แปด ของตารางคะแนนนะครับ แข่ง สิบเก้า นัด ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ เจ็ด มี สามสิบ แต้ม ส่วนโฟซิโนเน่นะครับ อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน แข่ง สิบเก้า นัดครับ ชนะ ห้า เสมอ สี่ และแพ้ถึง สิบ มี สิบเก้า แต้มนะครับ วิเคราะห์บอลคู่นี้นะครับ ผมมองว่าอตาลันตายังเป็นต่ออยู่เยอะนะครับ และเล่นในบ้าน เกมเหย้าอตาลันตานะครับห้านัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครเลยครับ ฟอร์มในบ้านโหดมากนะครับ คนนี้วางอตาลันตาไปผมว่ายิงทะลุแน่นอน คู่ที่สองครับ เราไปกันที่ฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศสกัน วันนี้โอแซครับจะเปิดบ้านพบกับบอกซ์โดนะครับ คู่นี้เริ่มเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ Head to head คู่นี้ครับเจอมานะครับ สองนัดหลังสุดผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ ส่วนฟอร์มหกนัดหลังของเจ้าบ้านชนะ สี่ เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใคร นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอนีสนะครับในศึกเฟรนช์คัพศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนบอกโดนะครับ หกนัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดก็บุกไปเสมออองตอง เอส เอส จี ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกเฟรนช์คัพ อันดับตารางคะแนนก่อนแข่งนะครับ โอแซอยู่อันดับสองของตารางคะแนนนะครับ แข่ง สิบเก้า นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ สาม มี สามสิบแปด แต้ม ส่วนทีมเยือนบอกโดนะครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนแข่ง สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ ห้า และแพ้ แปด มี ยี่สิบสอง แต้มนะครับ ฟอร์มโดยรวมนะครับ คู่นี้โอแซ เป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าการเล่นในบ้านของโอแซนะครับถือว่าโหดอยู่นะครับชนะสี่แล้วก็แพ้แค่หนึ่งนะครับ ก็เป็นการชนะสามนัดรวดนะครับตั้งแต่ชนะแซงเอเตียชนะเกวิลและชนะอาชักซิโอนะครับส่วนทีมเยือนบ็อกซ์โดนะครับ ในการเล่นเกมเยือนก็พอดูได้ครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับแต่ว่า ฟอร์มโดยรวมและอันดับตารางคะแนนรวมถึงนักเตะ ที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับผมว่าโอแซเป็นต่ออยู่นะครับกับแฮนดิแคปที่เปิดมาให้ครึ่งลูกผมมองว่าโอแซ ชนะได้แน่นอนนะครับคู่นี้ฟันธงไปที่โอแซ คู่ที่สามครับเราไปกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกากันวันนี้วิกตอเรียกิมาไรนะครับจะเปิดบ้านพบกับอาโรกาคู่นี้เริ่มเตะเวลาตีสามสิบห้านาทีตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head คู่นี้ครับเจอมานะครับห้านัดหลังสุดอาโรกาชนะสองครั้งเสมอกันสามครั้งวิกตอเรียกิมาไร ไม่สามารถเอาชนะอาโรกาได้นะครับในการที่เจอกันห้านัดหลังสุด ส่วนฟอร์มหกนัดหลังนะครับของเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไรนะครับชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดก็ เปิดบ้านเอาชนะเพนฟิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนอารัวก้านะครับหกนัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้กับ เอฟ ซี วิเซล่าไปในศึกโปรตุเกสครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ อันดับตารางคะแนนก่อนแข่งนะครับวิกตอเรียกิมาไรเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนแข่งสิบหกนัดชนะเก้าเสมอสามแพ้สี่มีสามสิบแต้ม ส่วนอาโรก้าทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนแข่งสิบหกชนะสี่เสมอสี่และแพ้แปด มีสิบหกแต้มนะครับ วิเคราะห์บอลคู่นี้กันนะครับ วิกตอเรียกิมาไรนะครับก็ยังเด่นในบ้านนะครับห้านัดหลังนี่ชนะสี่และแพ้แค่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มในบ้านโหดนะครับชนะลิสบอนชนะวิลาเวอร์เดนเซ่ชนะลิสโออาร์แล้วก็นัดล่าสุดก็ชนะเพนฟิลไปนี่ครับส่วนอารัวก้า ในการเล่นทีมเยือนนะครับก็พอดูดีนะครับก็ชนะสองแพ้สามนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งไปแพ้วิสล่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่นี้นะครับถึงแม้ว่า head to head นะครับอาโรก้าจะเป็นต่ออยู่นะครับแต่ผมมองว่าณฟอร์มปัจจุบันนะครับวิกตอเรียกิมาไรเล่นในบ้านไว้ใจได้ครับกับแฮนดิแคปเปิดลงมาหนึ่งเมตรคู่นี้ผมวางกิสมาไลยิงขาดแน่นอน คู่ที่สี่นะครับเราไปกันที่ฟุตบอลลีกวันอังกฤษกันวันนี้ดาร์บี้นะครับจะเปิดบ้านพบกับเบอร์ตันอัลเบียนคู่นี้เริ่มเตะเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to head ครับคู่นี้เจอมาห้านัดหลังสุดนะครับดาร์บี้ชนะสามเบอร์ตันชนะหนึ่งและเสมอกันหนึ่งส่วนฟอร์มหกนัดหลังของเจ้าบ้านดาร์บี้นะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สอง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับแบรดฟอร์ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนเบอร์ตันอัลเบียนทีมเยือนครับหกนัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้สอง นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้แบล็กพูลสองประตูต่อหนึ่ง อันดับตารางคะแนนก่อนแข่งนะครับดาร์บี้ครับอยู่อันดับสี่ของตารางคะแนนครับแข่งยี่สิบห้านัดชนะสิบห้าเสมอสี่แพ้หก มีสี่สิบเก้าแต้มแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างปัสมัตแค่สี่แต้ม ส่วนทีมเยือนครับเบอร์ตันอัลเบียนนะครับอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางคะแนนแข่งยี่สิบหกนัดชนะเจ็ดเสมอเจ็ด แพ้สิบสองมียี่สิบแปดแต้ม วิเคราะห์บอลคู่นี้นะครับดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดแฮนดิแคปออกมาให้เป็นต่อที่หนึ่งเมตรกว่าๆนะครับผมมองว่าดาร์บี้ต่อเยอะไปไหม นะครับ เบอร์ตันอัลเบียนนะครับ เล่นทีมเยือนถ้าเจอในทีมที่อยู่ระดับ หัวแถวของตารางผมมองว่าเขาเล่นได้ดีนะครับจะมีความมุ่งมั่นมากฝากนะครับ คู่นี้ผมเชียร์เบอร์ตันอัลเบียนนะครับผมว่าแพ้ไม่ขาดนะครับ หรือถึงอาจจะเสมอนะครับคู่นี้เชียร์เบอร์ตันอัลเบียนได้ตังค์แน่นอนนะครับ คู่ที่ห้าครับคู่สุดท้ายครับเราไปกันที่ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกกัน วันนี้กาลาตาซารายนะครับจะเปิดบ้านพบกับเคเซริสปอร์ คู่นี้เริ่มแต่เวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ head to head ครับเจอมาห้านัดหลังสุดนะครับเคเซริสปอร์ชนะสองครั้งเสมอสองครั้งและกาลาชนะหนึ่ง ส่วนฟอร์มหกนัดหลังของกาลานะครับชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอชีวัสปอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนเคเซริสปอร์นะครับหกนัดหลังชนะสองแพ้สี่นะครับและเป็นการแพ้สี่นัดรวดนะครับสำหรับ ทีมเยือนนะครับเคเซริสปอร์ อันดับตารางคะแนนก่อนแข่งนะครับกาลาตาซารายรั้งรองจ่าฝูงอยู่นะครับแข่งสิบเก้านัดชนะสิบห้า เสมอสามและแพ้แค่หนึ่งมีสี่สิบแปดแต้มตามหลังจ่าฝูงเฟเนบาเช่เพียงแค่สองแต้ม ส่วนเคเซริสปอร์นะครับแข่งสิบเก้าชนะแปดเสมอห้าแพ้หกมียี่สิบเก้าแต้มครับรั้งอันดับเจ็ดของตารางคะแนน วิเคราะห์ฟอร์มคู่นี้กันนะครับกาลาตาซารายนะครับตอนนี้ฟอร์มก็ยังดูดีกว่าทีมเยือนแน่นอนนะครับเพราะว่า ผลงานนะครับ ชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งถือว่าดูดีนะครับยังไม่ย่ำแย่นะครับส่วนเจ้าอ่าส่วนทีมเยือนนะครับ ผลงานหลังๆหลุดนะครับฟอร์มหลุดมากนะครับแพ้สี่นัดรวดนะครับกับแฮนดิแคปเปิดมาให้กาลาเป็นต่อที่เม็ดควบผมมองว่าคู่นี้ ชอบกาลาตาสลายนะครับผมว่าในบ้าน เม็ดเดียวมีแน่ลุ้นไม่สองเอานะครับคนนี้วางกาลาตาสลาย ครบถ้วนนะครับฟุตบอลห้าคู่ในค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกครับ อตาลันต้าพบโฟซิโนเน่นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาให้อตาลันต้าเป็นต่อนะครับหนึ่งเมตรหน่อยๆ ผมมองว่าอตาลันต้ามีดีพอที่จะยิงทะลุคนที่เชียร์อตาลันต้า คู่สองครับโอแซพบบอกโดนะครับวันนี้รองจ่าฝูงพบกับทีมที่ฟอร์มหลุดลุ่ยอย่างบอกโดนะครับ โอแซวันนี้ครึ่งเมตรวัดได้ครับยังไงก็ชนะนะครับ คู่ที่สามครับวิกตอเรียกิมาไรพบอาโรกานะครับคู่นี้ head to head เจอมาอาโรกาข่มมิดแต่ว่าฟอร์มปัจจุบันกิมาไลเล่นในบ้านแพ้โคตรยากนะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้หนึ่งเมตรคู่ที่ผมวางกิมาไลส์นะครับผมว่าจะทุบเอาชนะอาโรกาได้ คู่ที่สี่ครับดาร์บี้พบเบอร์ตันนะครับคู่นี้ดาร์บี้ ฟอร์มอยู่ในระดับที่ ดูดีนะครับแต่ว่าเบอร์ตันหลังๆมาก็ทำผลงานได้ดีนะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ดาร์บี้เป็นต่อที่เมตรกว่าผมมองว่าเยอะไปนะครับ คู่นี้ให้ลองเบอร์ตันอัลเบียน คู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับกาลาพบเคเซลิสปอร์คู่นี้กาลารั้งรองจ่าฝูงอยู่เคเซลิสปอร์อยู่อันดับเจ็ดแต่ว่าฟอร์มหลังๆมาหลุดลุ่ยนะครับแพ้สี่นัดรวด วันนี้กาลาครับแฮนดิแคปเปิดมาให้หนึ่งเมตรหน่อยๆผมว่าวันนี้กาลาจะเปิดบ้านทุบเคเซ่ด้วยสกอร์ที่ขาดนะครับ ครบถ้วนนะครับฟุตบอลห้าคู่ห้าลีกนะครับ วันนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับทายผลบอลนะครับก็ ท่านใดทายถูกครับรับเครดิตฟรีสองร้อยบาทนะครับกติกาการทายก็ง่ายมากนะครับวันนี้เราเลือกมาที่คู่อตาลันตาพบโฟซิโนเน่นะครับตัวอย่างการทายเช่นอตาลันตาชนะโฟซิ สองหนึ่ง หรืออตาลันตาชนะ โฟซิ สามศูนย์ หรืออตาลันตาเสมอโฟซิ หนึ่งหนึ่ง หรือโฟซิโนเน่ชนะอตาลันตา หนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับก็สำหรับท่านใดที่ทายถูกครับรับเครดิตฟรีสองร้อยบาท ถ้าท่านคิดว่าท่านทายถูกท่านแอดไลน์ไปได้ที่ แอท ที ดี อี ดี บี เอ แอล แอล แปดแปด นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ แอท ทีเด็ดบอล แปดแปด นะครับ ร่วมกิจกรรมทายผลบอลเข้ามากันเยอะๆนะครับมีแค่สิบรางวัลนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของบังแงะแล้วนะครับแล้วเอาไว้พบกับผมได้ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ